My Little Pony Friendship is Magic เป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่ยังคงมีอิทธิพลอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ต ไม่ว่า Friendship is Magic จะจบไปแล้วตั้ง ห้า ปี หรือแม้แต่ My Little Pony Generation ไฟว์ ที่ก็เพิ่งยุติไปหลังจากลืมตาดูโลกได้ไม่นาน โดยสิ่งหนึ่งที่ทั้งสองซีรีส์นี้ทำออกมาได้โดดเด่นเลยก็คือ เพลงนั่นเอง คือแบบใครจะไปคิดแล้วว่าการ์ตูนเกี่ยวกับม้าน้อยที่ในเรื่องดูจะไม่ได้จริงจังมาก แต่บทเพลงที่ถูกประพันธ์ออกมานั้นกลับติดหูมาก จนผมบอกได้เลยว่าที่ผมดู My Little Pony เนี่ย เป็นเพราะเพลงเลย ผมจึงกล้าการันตีได้เลยว่า My Little Pony เนี่ย ไม่ว่าจะดีหรือแย่ยังไง จุดแข็งที่สุดก็คือเพลงนี่แหละ อย่างเพลงเปิดเนี่ยให้ขึ้นมาก็รู้แล้วว่าเพลงอะไร แถมยังเล่นง่ายอีกด้วย เดี๋ยวผมจะลองเล่นดูแล้วกันนะ My Little Pony My Little Pony มิตรภาพนั้นเป็นเช่นไร My Little Pony My Little Pony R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  My Little Pussy ซึ่งบทเพลงแต่ละเพลงใน Friendship is Magic นั้น ส่วนใหญ่ต้องยกเครดิตให้กับ Daniel Ingram คีตกวีผู้สร้างสรรค์ผลงานเพลงติดหูให้กับการ์ตูนเด็กมากมาย อย่าง Martha Speak Littlest Pet Shop หรือล่าสุดก็กำลังร่วมงานกับเกม Billy Bust Up เกมแนว สาม ดี แพลตฟอร์ม พร้อมดนตรีสุดแสนเสนาะหู ที่กำลังอยู่ในช่วงพัฒนาในขณะนี้นี่เอง แต่ไม่ใช่แค่ในซีรีส์เท่านั้นที่ประพันธ์เพลงออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม เพราะแม้แต่แฟนดอมเองก็มีผลงานที่ทำออกมาได้ดีไม่แพ้กันเลย คือขนาดการ์ตูนจบไปแล้ว แต่ก็ยังมีเพลงแฟนเมดที่ออกมาเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้นเลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งถ้าจะให้ผมออกมาจัดลำดับพวกเนี้ย ผมคงทำไม่หมดแน่นอน มันมีมากจริงๆ แล้วนี่ยังไม่นับรวมกับนักดนตรีในอดีตมากมาย ที่เคยทำเพลงเกี่ยวกับ My Little Pony มาก่อน แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Aviators นักดนตรีอินดี้ที่เริ่มจากการทำแฟนเพลง My Little Pony จนนำมาสู่การทำผลงานเพลงในแนวต่างๆ ทั้งยังมีการทำเพลงเกี่ยวกับเกมร่วมสมัย โดยเฉพาะเพลงเกี่ยวกับเกมตระกูลโซลที่ทำได้อย่างยิ่งใหญ่และอลังการมาก หรือจะ Silver Hall นักดนตรีผู้เปี่ยมด้วยทำนองแดนซ์สุดเร้าใจ ที่ก็เคยฝากผลงานแฟนเพลง My Little Pony สุดคลาสสิกไว้หลายเพลง จนในตอนนี้ผลงานล่าสุดที่โด่งดังก็คือ Addish จากซีรีส์ Hazbin Hotel นั่นเอง
I'm addicted to the madness. This hotel is my Atlantis.
หรือจะเป็น Marcus Warner ที่เหล่า Brony รุ่นเริ่มแรกต่างพากันรู้จักในนาม Evening Star นักดนตรีที่เริ่มจากการไต่เต้าผ่านแรงบันดาลใจที่ได้จาก My Little Pony จนในปัจจุบันนี้ เขาก็ได้กลายเป็นหนึ่งในนักดนตรีและทำภาพยนตร์ ที่มีสไตล์กับงานที่โดดเด่น และเปี่ยมไปด้วยศิลปะอันงดงาม ตรงนี้สำหรับใครที่ไม่เคยรู้จักหรือติดตามมาก่อน ก็อาจจะตกหล่นผลงานคุณภาพพวกนั้นไปได้ เพราะอย่าลืมว่ายังมีอีกหลายคนเลยที่ตอนนี้ก็หายไปหรือไม่ได้อยู่ใน Fandom แล้ว ไม่ว่าจะเป็น Wood Law Griffin Winlett Jove the Love Ponyphonic หรือจะระดับตำนานอย่าง So Great and Powerful
Many a welt spun awkwardly out of the rain. She was an anxious refrain.
ซึ่งถ้าคุณเป็น Brony รุ่นเก่าจริงๆแล้วก็อาจจะคุ้นกับชื่อพวกนี้ แต่ถ้าไม่คุ้นก็ลองไปหาฟังดูนะ แต่ละเพลงของศิลปินเหล่านี้ล้วนยอดเยี่ยมเปี่ยมด้วยคุณภาพ และมีคุณค่าทางจิตใจจริงๆ แต่ในกรณีที่คุณไม่เคยรู้จักศิลปินใน Fandom นี้เลย หรืออาจจะเป็นหน้าใหม่ที่เพิ่งรู้จัก My Little Pony แล้วเกิดสนใจเกี่ยวกับแฟนเพลงพวกนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากไหน จะฟังเพลงอะไร ฟังแนวไหน ฟังของใคร วิดีโอนี้จะเป็นคำตอบที่คุณกำลังตามหา เพราะว่าผมจะขอนำพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Ponies At Dawn นั่นเองครับ แล้ว Ponies At Dawn คืออะไรล่ะ ถ้าจะให้ผมพร่ำพรรณนาแล้วก็ มันคือแหล่งรวมผลงานของคีตกวีผู้เลิศล้ำของ Fandom เป็นหนึ่งในมรดกที่มีค่าบนโลกอินเทอร์เน็ต ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงและดื่มด่ำได้โดยไม่มีใครตัดสินว่าคุณจะเป็น Brony หรือไม่ หรือถ้าสรุปง่ายๆเลย มันคือโปรเจกต์ที่รวมผลงานเพลง fan-made เกี่ยวกับ My Little Pony หรือศิลปินที่เกี่ยวข้องกับ Fandom นี้จากทั่วทุกมุมโลก พร้อมมีการระดมทุนและสนับสนุนการเดินทางร่วมงานดนตรีหรือคอนเสิร์ตของบรรดาศิลปินข้างต้น ที่จะจัดในงาน BronyCon ในแต่ละปีอีกด้วย ซึ่งสิ่งที่ทำให้ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นมาได้นั้น ก็เพราะมีผู้ก่อตั้งอยู่เบื้องหลังก็คือ Timberwolf กับ The Slick Octopus ที่ริเริ่มโปรเจกต์นี้ในช่วงเดือนเมษายนปี สองพันสิบสอง โดยได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการผ่านอัลบั้ม Hold Your Rainbow อันประกอบไปด้วยเพลงทั้งหมด สิบห้า เพลง ซึ่งหลังจากประสบความสำเร็จและได้รับเสียงตอบรับในเชิงบวกจาก Fandom ทางทีม Ponies At Dawn จึงได้มีการยกระดับคุณภาพของเพลงและทีมงานมากขึ้น ผ่านการเปิดรับกลุ่มคนที่มีความสามารถและมีความสนใจในด้านดนตรีเหมือนกันเข้ามาร่วมงาน ซึ่งก็เป็นการเปิดโอกาสให้ศิลปินใน Fandom ที่ยังไม่เป็นที่รู้จักได้มาแสดงผลงานและความสามารถ โดยบางส่วนก็เป็นศิลปินที่มีส่วนร่วมตั้งแต่อัลบั้มแรกด้วยเช่นกัน ซึ่งโดยภาพรวมแล้วก็มีหลายคนเลยที่เข้ามาร่วมด้วยกับโปรเจกต์นี้ ถ้าให้ยกตัวอย่างเด่นๆที่ Brony รุ่น hardcore น่าจะรู้จักเลยก็น่าจะมีตั้งแต่ Explosive Pony Toast That Music Brony Asian D Lutali Fan Francis Face ดี เจ ที Balti เป็นต้น ซึ่งแน่นอนว่าศิลปินข้างต้นนี้ก็มีส่วนร่วมเกือบทุกอัลบั้มที่ออกในแต่ละปี พร้อมกับผลงานเพลงอันสุดแสนจะยอดเยี่ยม แต่ไม่ว่าเพลงจะดีแค่ไหน ถ้าไม่มีคนฟังหรือรู้จัก มันก็แทบไม่มีความหมายอะไรเลย นอกจากจะเป็นที่นิยมในคนหมู่น้อย ดังนั้นเพื่อแบ่งปันความสุนทรีและคุณค่าของเพลงเหล่านี้ ในเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบเจ็ด Ponies At Dawn ก็ได้มีการเปิดตัวช่อง YouTube อย่างเป็นทางการ พร้อมกับการเปิดตัวอัลบั้ม Guardian อย่างยิ่งใหญ่ ด้วยบทเพลงของศิลปินใน Fandom ถึง หกสิบห้า เพลง ซึ่งนับว่าเป็นอัลบั้มที่มีบทเพลงเยอะที่สุดแล้วในช่วงเวลานั้น ทั้งนี้ก็เพื่อให้ผู้คนจากทั่วทั้งโลกสามารถเข้าถึงบทเพลงคุณภาพจาก Fandom ได้อย่างง่ายดาย จนถึงปัจจุบันนี้ Ponies At Dawn ก็ได้มีการออกอัลบั้มด้วยกันทั้งสิ้น สามสิบ อัลบั้ม ซึ่งก็เป็นเพลงทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า เพลง ที่ถ้าจะให้ฟังทุกเพลง ก็จะใช้เวลาประมาณ เก้าพัน กว่านาที หรือ หนึ่ง สัปดาห์เต็มๆเลยกว่าจะฟังหมดทุกเพลง ฟังจนหูแฉะแน่นอน จนถึงทุกวันนี้ Ponies At Dawn เปรียบเสมือนสถานีสำคัญที่พาเราเชื่อมโยงสู่โลกแห่งดนตรี ที่บางคนอาจจะไม่เคยรู้จัก ไม่เคยเข้าถึง เป็นประตูแห่งโอกาสให้กับบางคน ใครสักคนบนโลกใบนี้ ที่มีใจรักในเสียงเพลงและ My Little Pony หรือจะเปรียบเป็นพื้นที่หนึ่งที่เป็นดั่งพิพิธภัณฑ์เพลง ที่นำเสนอบทเพลงจากแต่ละอัลบั้ม บางเพลงก็มีคุณค่าทางจิตใจ บางเพลงก็มีเรื่องราวและแรงบันดาลใจที่เกิดขึ้นก่อนจะเกิดเป็นบทเพลงแต่ละเพลง บางเพลงเป็นหนึ่งในความทรงจำดีๆของใครบางคน ซึ่งทั้งหมดนี้เอง คือคุณค่าที่ดนตรีสามารถมอบให้กับเราได้ ถึงแม้ว่า Fandom My Little Pony จะไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่ Ponies At Dawn ก็ยังคงอยู่ อยู่เพื่อส่งมอบความสุข เพื่อส่งมอบโอกาส เพื่อส่งมอบแรงบันดาลใจให้กับใครต่อใครหลายคนทั่วโลก ผ่านบทเพลงที่ประโลมจิตใจและมิตรภาพที่ยังคงเหลืออยู่ในผองเราชาวโบรนี่ บางทีไม่แน่ในอนาคต เราอาจจะมีโบรนี่ชาวไทย ที่ได้มีโอกาสฝากผลงานเพลงไว้ในอัลบั้มใดอัลบั้มหนึ่งของ Ponies At Dawn ก็ได้ ผมมั่นใจนะว่า Fandom ชาวไทยเรามีคนที่ทำได้ เพียงแต่ขอแค่พื้นที่ได้แสดงฝีมือเท่านั้น ซึ่งถ้ามีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นมาจริงๆ ผมก็ขอเป็นกำลังใจและแสดงความยินดีด้วยละกัน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรายการชั่วโมง Brony Ponies At Dawn คืออะไรทำไมจึงควรฟัง ซึ่งนี่ก็นับเป็นเออตอนที่สามแล้วนะ ถ้าไม่นับรวมกับตอน special อีกหนึ่งตอน ซึ่งตอนแรกผมก็ลังเลอยู่นะว่าจะทำอะไรดีระหว่าง Ponies At Dawn กับเออ Creepypasta ในเวอร์ชัน My Little Pony หรือพวก Element of Insanity หรือธาตุแห่งความบ้าคลั่งที่หลายคนน่าจะรู้จักนะ ถ้าเออเคยอยู่ในช่วงประมาณยุคเออ สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม ช่วงนั้น แต่ก็นั่นแหละ ถ้าอยากรู้ว่าในตอนต่อไปของรายการชั่วโมง Brony จะเป็นอะไรนั้น ก็โปรดรอติดตามรับชมได้เลย ส่วนท้ายสุดนี้ถ้าใครมีข้อสงสัยและอยากจะสอบถามแลกเปลี่ยนอะไร ก็ลงได้ใต้คอมเมนต์เลยครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไป หรือช่วงที่ผมลาพักร้อนยาวๆนะ อ้อ แล้วก็กับลืมไป อย่าลืมสนับสนุน Ponies At Dawn ด้วยละกัน บาย
Cause when you look inside, you'll see it. You're gonna find it, gonna find. Got the music, got the music, got the music in you.